วันเด็กแห่งชาติประจำปี 2564 ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 มกราคม โดยในปีนี้เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 และการก่อสร้างอาคารรัฐสภาที่ยังไม่แล้วเสร็จ รัฐสภาจึงได้จัดกิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชนมาร่วมเป็นสสรุ่นจิ๋ว หารือในเรื่องต่างๆกับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา ผ่านสื่อออนไลน์
สวัสดีครับ น้องๆเด็กและเยาวชน ทั้งประเทศนะครับรวมทั้งต่างประเทศด้วย รวมทั้งผู้ปกครอง พ่อแม่ญาติพี่น้องที่อยู่กับบรรดาหลานๆเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 9 มกราคม 2564 ทางราชการเขาให้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ แต่ว่าวันเด็กนี้ ปกติแล้วแต่ละปีเขาก็จะมีกิจกรรมที่ส่วนราชการ จะเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนได้มีโอกาสศึกษา สถานที่และกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆแต่ด้วยเหตุผล ของแต่ละพื้นที่นั้นมีความจำเป็นหรือมีปัญหาที่ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐสภาซึ่งควรจะได้เปิดให้เด็ก ได้มีโอกาสเข้ามาดูสถานที่ ได้มาเรียนรู้ได้มาเข้าใจศึกษาปัญหาบางอย่าง แต่ว่าด้วยประการแรกก็คือสถานที่ยังไม่พร้อมนะครับ อาคารรัฐสภายังสร้างไม่เสร็จ ประการที่ 1 ประการที่ 2 ก็ด้วยเหตุผลของโรคโควิด -19 ที่เป็นโรค ที่ลุกลามอยู่ในขณะนี้ทำให้การทำกิจกรรมบางอย่างไม่สามารถที่จะอำนวยความสะดวกได้ ดังนั้นในปีนี้ก็เช่นเดียวกับปีที่แล้วคือไม่พร้อมที่จะรับให้เด็กและเยาวชนเข้ามาในสภาในวันเด็กได้ องค์กรที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยคือเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็ชดเชยได้เล็กน้อยด้วยการใช้เวลาในช่วงเวลาสั้นๆนี้ได้มีโอกาสพูดคุย กับน้องๆเด็กๆที่ส่งสัญญาณสอบถามเข้ามานะครับก็ จะถือโอกาสให้น้องๆได้มีโอกาสได้พูดต่อไป แต่ว่าขอถือโอกาสย้ำกับ ท่านผู้ปกครองและน้องๆทุกคนว่าเราได้ยิน คำที่เราได้ยินมาตลอดตั้งแต่ผมเป็นเด็กก็เหมือนกันแม้สมัยก่อนจะไม่มีวันเด็ก แต่ได้ยินมาตลอดก็คือเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า อันนี้เป็นความจริงตลอดไปนะครับแล้วก็เด็กวันนี้ ก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีในวันหน้า เด็กวันนี้จะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันหน้า เด็กวันนี้จะเป็นรัฐมนตรีจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นอธิบดีจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งเป็นนักธุรกิจยิ่งใหญ่หรือเป็นบุคคลสำคัญ หรือบุคคลที่มี บทบาทในการทำหน้าที่เพื่อดูแลบ้านเมืองหรือมีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเมืองหรือมีส่วนด้านใดด้านหนึ่งก็ตามในบ้านเมืองของเราต่อไปในอนาคตดังนั้น การให้ความสำคัญ คำนี้จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่าคำธรรมดาตรงที่ว่าเมื่อเราต้องการให้บ้านเมืองเราเป็นอย่างไรสร้างคนอย่างไรเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนเด็ก เพราะฉะนั้น น้องๆลูกหลานทุกคนนะครับ ในวัยของผมนั้น ก็ไม่ใช่พ่อแม่แล้วคงจะเป็นปู่ตาเป็นทวดแล้วครับเพราะฉะนั้นหลานๆ ทุกคนมีอะไรรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับมีอะไรที่จะ ให้ความคิดความเห็นในโอกาสวันของลูกหลานของเราคือวันเด็กขอเชิญ ต่อจากนี้ไปครับ
วันนี้ผมจะมาถามว่า มาถามปตาว่า รัฐบาลมีมาตรการป้องกันโควิด-19 ยังไงครับ
ครับเงินถามประธานสภานะครับ ก็แต่ถือโอกาสนี้ อาจจะตอบแทนรัฐบาลไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ได้เห็นความตั้งใจพยายามนะ หลานจะเห็นว่าคุณหมอเจ้าที่สาธารณสุขเนี่ยเขาก็ทำงานหนักเสี่ยง แต่ว่าที่สำคัญมากก็คือว่านโยบายที่เราเห็นและ ตัวผมเองก็ปฏิบัตินะครับคือการสวมหน้ากากอนามัยนะครับหน้ากากผ้าก็ใช้ได้ครับผมก็ใช้หน้ากากผ้า ทุกวันนะครับโดยหน้ากากผ้านี่อาจจะไม่เหมาะสำหรับแพทย์พยาบาลที่ก็ต้องเสี่ยงใกล้ชิดกับการติดเชื้อแต่สำหรับเรา ใช้วันหนึ่งก็ซักแค่วันหนึ่งก็ซักนะครับข้อวนเวียนได้โดยไม่สิ้นเปลืองมากอันนี้ก็สนับสนุนให้หลานๆทุกคนใช้หน้ากากนะครับรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่เตือนคุณพ่อคุณแม่ด้วยเมื่อออกจากบ้านก็สวมหน้ากากก็ขอ อธิบายสั้นๆให้หลานได้เข้าใจจุดนี้ครับ
เป็นการรณรงค์การปลูกต้นไม้ค่ะ เพราะว่า ในประเทศของเรามีการก่อสร้างมากมาย แล้วต้องถางพื้นที่ป่าไปเยอะมากเลยค่ะ การปลูกต้นไม้ เป็นการช่วย ลดการเกิดภาวะโลกร้อนค่ะ แล้วก็มันจะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เปลี่ยนเป็นก๊าซออกซิเจนที่เราใช้ในการหายใจ
อืม
ถึงแม้จะมีการพูดกันเยอะมากค่ะ แต่หนูดูแล้วก็ไม่ค่อยทำกันเลยค่ะ ก็เลยอยากจะให้
เออ
รัฐบาลช่วยหน่อยอะค่ะ
ครับหนูถามถูกคนเลยลูก เพราะคุณปู่เป็นคนปลูกต้นไม้ครับ และสนับสนุนปลูกต้นไม้ ก็อยากจะ รุ่นหลานเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่าเคยมีนโยบายเขาเรียกว่าโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ5 ล้านไร่ เป็นโครงการที่ เป็นแนว พระดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงปัจจุบันนี้นะครับ พระองค์ท่านส่งสัญญาณ มายังกระทรวงเกษตรในสมัยนู้นเราก็เลยทำโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ5 ล้านไร่ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่โครงการนี้เกิดขึ้นก็เลยถือโอกาสเล่าให้หนูฟังว่าดังนั้น ถ้าเรา ร่วมมือกันทำโครงการนั้นสำเร็จเพราะว่ารัฐบาลไม่ออกเงินครับ หน่วยงานไหนที่รับไป1 ล้านไร่ปตท.ต้องออกเงินเอง สถานทูตบางแห่งขอร่วมปลูกด้วยเขาจ่ายเงินมาไร่ละ 3,000 บาท และเราไปทำให้แต่ไม่ได้ตั้งงบประมาณให้ เป็นแบบ งบประมาณให้กรมป่าไม้หรือกรมอื่นไปปลูกให้ไปปลูกโดยองค์กรเอกชนมีปตท.มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีไฟฟ้านครหลวงไฟฟ้าภูมิภาคมีองค์กรเหล่านี้รวมทั้งภาคเอกชนก็ทำให้ปลูกป่านั้นสำเร็จ ความจริงเรื่องนี้ที่หนูพูดถูกต้องขณะนี้เรามีปัญหาเรื่อง PM 2.5 ใช่ไหมครับคือฝุ่นเม็ดเล็ก ฝุ่นเม็ดเล็กที่เข้าไปในจมูก ในลำคอหรือในปอดก็จะเป็นอันตรายปรากฏว่าประเทศเรามีบางวันบางเดือนหนูนึกออกไหมครับ ถ้าหนูอ่านข่าวเนี่ยจะเห็นว่า จังหวัดที่เป็นเมืองใหญ่ที่สองของเราเชียงใหม่และกรุงเทพ บางช่วงติดอันดับของโลกเลยนะครับที่ PM 2.5 สูง อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเรามีพิษภัยจากเรื่องนี้หนึ่งในภัยที่เกิดขึ้นซึ่งอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนดังนั้น การปลูกต้นไม้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการกรองอากาศอาจจะยกตัวอย่างของจริงๆนะครับกรมควบคุมมลพิษไปวัด PM 2.5 ทั่วประเทศเมื่อสักปีกว่ามาแล้วครับ2 ปี ไปวัดแล้วประกาศว่าต่ำที่สุดคือที่อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังบังเอิญคุณปู่อยู่ที่นั่นนะครับก็ภูมิใจมาก แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าทำไมก็มีคนบอกว่าจังหวัดนี้อยู่ติดทะเลนี่ใช่ จังหวัดตรังอยู่ติดทะเลในภาคใต้14จังหวัดแต่มันติดทะเล13จังหวัดนะครับ มีจังหวัดเดียวหนูที่ไม่ติดทะเลคือจังหวัดยะลา และทำไมจังหวัดอื่นที่ติดทะเลเหมือนกันทำไมPM 2.5 ถึงสูงกว่าจังหวัดตรังคำตอบก็คือที่จังหวัดตรังปลูกต้นไม้ครับ ปลูกต้นไม้1ล้านต้นมาประมาณ30เกือบ20กว่าปีแล้วครับและต้นไม้ที่ล้านต้นเนี่ยโตแล้ว ดังนั้นขณะนี้ก็เลยได้ออกซิเจนจากต้นไม้ที่หนูพูดเนี่ยถูกต้องนะแล้วก็ในหลักวิชาก็ถูกต้องเช่นเดียวกันว่าให้อยู่ใต้ต้นไม้กลางวันเพราะต้นไม้หายใจเป็นออกซิเจนออกมาคุณปู่ได้ขอความรู้จากมหาลัยเกษตรนะครับของเราซึ่งมีคณะวนศาสตร์ท่านก็ให้ความรู้ว่าต้นไม้ให้ออกซิเจน ต้นประเภทที่ออกซิเจนคือต้นไม้ไม้ยืนต้นดังนั้นอันนี้เป็นประโยชน์ที่หนูพูดนี่ก็เป็นประโยชน์จริงๆในทางที่ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นครับ ครับสวัสดีนะครับ
ลุงชวนทำงานวันละกี่ชั่วโมงครับ แต่ละวันลุงชวนแบ่งเวลาอย่างไรครับ
ขอบคุณหลานมากก็ปกติ คุณลุงก็จะทำงานตามเวลาราชการมาสภาเช้าลูก ไม่ว่าประชุมหรือไม่ประชุมก็จะมาสภาแต่เช้าบางทีก็มาถึงนี่8 โมงบางทีก็8 โมงกว่า สมมติว่ามีงานที่อื่นก็ไปที่อื่นแล้วก็อยู่ที่สภา มีนัดข้าราชการประชุม ช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างมีปัญหาเรื่องอื่นๆและโดยเฉพาะการป้องกันโรคโควิด -19 แต่วันที่ประชุมสภาคุณลุงก็จะมาแต่เช้าประมาณสัก8 โมงครับ แล้วก็ขึ้นไปนั่งที่นั่งประธานคุณลุงก็จะขึ้นไป ตอน9 โมงครึ่งพอดีครับจะไม่เกินจากนั้น ก็เป็นคนที่ตรงเวลา คุณลุงก็จะนั่งอยู่ประมาณ4 ชั่วโมงครับลูก ประมาณ9 โมงครึ่งถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งก็รองประธานจะขึ้นมาเปลี่ยน แต่งานที่ลุงจะต้องไปให้ได้ก็คืองานที่เขาเชิญไปบรรยายเพราะจะได้รับเชิญจากหลักสูตรต่างๆไปบรรยายอยู่เป็นประจำอันนี้ก็จะไป ถ่ายทอดความรู้ก็อยากถือโอกาสเรียนหนูด้วยครับว่าขณะนี้กำลังทำโครงการเรื่องบ้านเมืองสุจริตนะครับ ก็พยายามที่จะเชิญชวนคนเข้ามาร่วมโดยให้มหาวิทยาลัยโรงเรียนสถาบันการศึกษาทั้งหลายร่วมกันในการรณรงค์ให้เยาวชนของเราตื่นตัว รังเกียจหรือปฏิเสธ การทุจริตพูดง่ายๆก็คือรณรงค์ให้คนยึดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหลักอย่างที่หนูได้ยินคำขวัญปีนี้ของผมนะครับว่าสุจริตและซื่อสัตย์ยืนหยัดในหน้าที่ ตามวิถีประชาธิปไตย อันนี้ถือเป็นปัญหาของบ้านเมืองนะครับบ้านเมืองเราเก็บภาษีจากประชาชนถ้าภาษีนั้นเรานำมาใช้ร้อยนำมาใช้ทั้งร้อยไม่รั่วไหลบ้านเมืองเราก็เจริญก้าวหน้ามากหนูในฐานะเด็กคนหนึ่งหนูก็ต้องยึดสิ่งนี้นะครับว่าโตขึ้นไม่ว่าอายุขนาดไหนก็ตามหนูจะต้องเป็นคนที่สุจริตซื่อสัตย์นะครับสิ่งนี้จะทำให้หนู สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและดำรงชีวิตเป็นประโยชน์กับส่วนรวมอย่างแท้จริงก็ถือโอกาสเล่าสั้นๆให้ฟังถึงภารกิจแต่ละวันครับ
อยากจะขอ อวยพร และให้กำลังใจแก่ท่านประธานรัฐสภาให้ท่านนั้นรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เนื่องด้วยจากผมได้เห็นว่าท่านประธานนั้นก็ ทำหน้าที่อย่างไม่ดูไว้ท่านบางทีท่านก็ เป็นคนแก่แล้วนะครับ อยากให้ท่านรักษาสุขภาพร่างกายของท่านให้แข็งแรง และก็ทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะหลานครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็อยากจะให้ ท่านมีกำลังใจ สู้ต่อไปในการทำงานทั้งในสภาวะการที่เกิดโรคระบาดและสภาวะการทางการเมืองที่มีความวุ่นวาย อยู่เนืองๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องอยากจะเรียนถึงท่าน อยากให้ท่านแก้ไขเกี่ยวกับกฎหมายด้านการศึกษาให้ท่านอยากให้ท่านผลักดันเกี่ยวกับ การศึกษาภาคบังคับให้เป็นในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือระดับปริญญาตรี และก็อยากให้มีการแจกจ่ายอาหารกลางวันของนักเรียนตามโรงเรียนจากเป็นนักเรียนชั้นประถมปีที่ 6 จนถึงชั้นนักเรียนมัธยมปีที่ 3 เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองครับ
ขอบคุณมากนะลูกครับ
หนูก็อยากจะเสนอโครงการรณรงค์เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตค่ะที่โรงเรียนนานาชาติค่ะ ให้สสมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการโตไปไม่โกง แล้วก็ หน้าที่พลเมืองค่ะ อยากให้มีสูตรนี้ในโรงเรียนนานาชาติค่ะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีสูตรนี้ค่ะ
ยินดีมากครับยินดีลูกยินดีรับ
ผมมีเรื่องที่จะร้องเรียนอีกท่านกฎระเบียบของโรงเรียนฮะคือเวลาผมไปถามอาจารย์หลายท่านฮะว่าไว้ทรงผมไว้ได้หรือไม่ว่าไว้ยาวได้หรือเปล่าหรือต้องเป็นเกรียนแต่เขาตอบว่า ต้องดูที่กฎกระทรวงแต่กฎกระทรวงก็ไม่ชัดเจนฮะอยากให้ท่านช่วยแก้ไขให้มันชัดเจนฮะว่าสามารถไว้ได้หรือเปล่าเพราะมันยังดู ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ฮะอยากให้ท่านช่วยแก้ไขตรงนี้ครับขอบคุณมากครับ
ประเด็นของหนูก็จะจดเอาไว้ครับมีเจ้าที่จดเรียบร้อยและยังไง วันเปิดรายการวันมะรืนนี้จะรีบทำหนังสือส่งไปยังหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้นะครับขอบคุณหลานๆทุกคนนะครับที่กรุณาให้เกียรติแล้วก็มาเข้ารายการส่วนหลานๆน้องๆที่ไม่เข้ารายการก็โอกาสหน้าหวังว่าเราจะได้พบกันครับสวัสดีครับ
และในปีนี้ ประธานรัฐสภาได้ให้คำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2564 ว่า สุจริตและซื่อสัตย์ยืนหยัดในหน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตย